อุ้ยว้าย เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว วันนี้นะคะ Microvolts Recharged ได้อัปเดตแคปซูลใหม่นะคะ ที่มีชื่อว่า Night Lord ธีมฮาโลวีนกลับมาอีกครั้งนะคะ ก็คือชุดในรอบปีที่แล้วนะคะ ก็เป็นชุดเดิมเลยเพิ่มเติมคือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นนะฮะ คือเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนดู เหมือนเดิมเลยนะฮะวันอันนี้นะคะจะเป็นการย้อมแมวนะคะซึ่ง ความแดงความเถือกอะไรประมาณนี้สวยนะทุกคน rate ก็คือยากมากๆ พอชุดของเอมิเรียนะคะก็ประมาณแบบโห 1.3% กูจะบ้า แต่คือหน้า 3% โอ้โห หน้าออกง่ายอยู่แล้วก็คือชิวๆนะคะ ขอหน้ากับผมเหมือนเดิม แต่ก็ในใจก็หวังชุดเนาะเพราะชุดมันก็โซจึ้งอยู่นะทุกคนดูดิ เดี๋ยวจะมาสุ่มของน้องโซฟีเทียด้วยนะคะ เอาปีกเนาะเป็นปีกสีแดง ไม่รู้จะออกไหม แต่เปอร์เซ็นต์ของปีกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ 4% เลยนะ คือไม่ออกก็ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ ทั้งผมทั้งปีกก็คือเปอร์เซ็นต์เท่ากันก็ออกเลยเหอะ
A few moments later.
ลูกแกล้งๆแอบแอบปึ้ง ออกปะ คือ โอ้โห คือเซิร์ฟซีเกลือมากเซิร์ฟซีเกลือมาก โอ้ยเกลือจริง อันนี้คือ 5 ลูกแล้วนะคะ700 RT เนาะเกลือมาก มาค่ะทุกคนแล้วเราจะมาอยู่ที่เซิร์ฟนี้แล้วนะคะ 5 ลูกอะ5 ลูกแกล้งๆแอบแอบ ไป โอ้โห หยดน้ำตา ชาโลวายว้าย <laughs> คือกูได้ชุด โอ้ยทุกคนคนไทยคนแรกปะเอาดีๆไม่ได้สวยเหี้ยเลย คือ 1.3% อ่ะทุกคนสำหรับชุดเอมิเลียที่เหลือก็ 3-4% หมดเลยนะ แต่ไม่ออกไปออกเปอร์เซ็นต์น้อยสุดเลิศก็ขอบคุณค่ะ อ่ะ อีก 5 ลูกแอปอ่ะ15 ลูกแล้วนะ ไป คือผมหน้าเอามาเลย ผมหน้าพอ อุ้ยผมหน้าเลิศผม ต่อไปใบหน้านะคะ ต่อไปคือใบหน้าต้องมาแล้วนะแม่ เอาแบบจึ้งๆเลยนะใบหน้าอ่ะเดี๋ยวไปสุ่มตัวนี้กันก่อนนะแหละอ่ะตู้โซฟีเทียนะคะ ว่าจะได้ผมหรือปีก คือไม่หวังอะไรมาก 500แอปก็จะเหลือ 1,300 พอดีแกล้งๆ ไปค่ะ โอ้โห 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 โอ้คือเกลือนะอีตู้เนี่ยแพงแล้วยังเกลืออีกอีดอกอ่ะต่อไปนะคะ เราจะสุ่มแบบแอปป้า3ลูกเผื่อได้หน้า เพราะว่าหน้าเนี่ยได้ง่ายสุดแล้วนะคะทุกคนหน้าเนี่ย 3% นะควรออกนะ ว้าย3ลูกมันแบบ oh my gosh อ้าว ออกเหอะสักผม หรือปีกอะไรก็ได้ นี่ไม่ซีเรียส อุ๊ย อะไรก็ได้ เออ ปีก โอเค ก็คือได้ปีกแล้ว ก็ถือว่าไม่ได้ซีเรียสมากนะคะ ว้าย แรงมาก ปีกแรงมาก ปีกแดงสุดๆกระเทยเวอร์ คือเหลือหน้าเนาะ ก็พอ หน้าไหม หน้าเถอะ เออ อุ้ยทองเหอะ เอาอย่างนี้ทองเหอะ อุ้ยพี่ หนูจะหมดแล้วนะ ไปค่ะ5ลูก ได้อีก5ลูก2รอบทุกคน ปึ้ง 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 โอ้โห คือใบหน้าไม่ออกเลยเหรอ คือใบหน้า คุณน้าขอใบหน้าได้ไหม ใบหน้าได้หรือเปล่า700สุดท้าย โอ้โห โอ้โห อุ้ยหน้าไหม โอ้โห โอ้ยหมดแล้วทุกคน อะยังเหลืออีกหมื่นนึง เราก็ไปเบิกมานะคะ ไม่ยอมหรอก จะเบิก เออ ฉันก็เบิกเลยอีก1,000จะเลยไป เอา6แม่อ่ะ6ลูกแอบแอบไป6ลูกอะน่าจะได้แล้วล่ะ โอ้โห โอ้โห คือหน้าไม่ออกเหรอ เกมนี้เป็นอะไรเอ่ย อุ้ยหน้า โอ้ยทรงผมอีกแล้ว โอ้ย คืออยากได้ fresh you so fresh อะทุกคนเราจะพอแค่นี้ไหม อีกลูกนึงไป อึบ อุ้ย ว้ายลา อุ้ยพอดีเลย ทุกคนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คือเลิศมาก คือแบบเท่าไหร่นะ เราเสียไปประมาณแบบ 6,000 นิดๆเนาะทุกคนได้ครบเซต เออแต่ไม่ได้ปีกนี้ไม่เป็นไรนะ เราได้ปีกนี้ เออเลิศมาก แอบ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  อุ๊ย ว้าย <laughs> ลูกเดียวพอ กรณีนี้คือไม่อยากให้หมดหมื่นนะคะทุกคนก็ใช้แค่นี้พอ <laughs> ไม่เราคือกระเทยอะคือไม่คิดว่าจะได้นะคะ สวยมากทุกคนอิโซจึงโทบีโอจึงโอ้ยดิฉันก็ไม่คิดว่าจะได้นะคะทุกคนจึงมากคือสะใจมาก ตึงมากทุกคนว้าย Scarlet Witch สุดๆ เอาละค่ะก็ลาไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายเจอกันว่า